มาแล้วครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วันที่ 31/12/6 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคี ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคี 62 31 อย่าลืมนะครับ วันที่ 31 12 66/12 66 อย่าลืมนะครับ 915 15 แล้วก็ 75 56 อย่าลืมนะครับ 95 ไม่ได้เขียน เพิ่งจะเขียน ขอโทษนะครับ ลืมไปครับ 95 มาแน่ครับ วันนี้ครับ 19 75 76 ครับ 19 75 76 อย่าลืมนะครับ ในรถอาจารย์ 4560 4560 เหมือนเดิมครับ เบอร์โทรเหมือนเดิมครับ ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขความเจริญ ให้มีเงินมีทอง มีทรัพย์ มีทรัพย์ มีปัจจัย อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้นะครับเนาะ อย่ามีโรคภัยมาเบียดเบียน ท่านทุกคนทุกคน อย่าได้ไปคลินิก อย่าได้ไปหาหมอ อย่าได้ไปโรงพยาบาล อย่าได้ไปนอนดูพัดลมใหญ่นะครับ มันไม่สวย เอาครับ มึงนะครับเด้อ นี่นะครับ ของมื้อนี้ครับ มาดูครับ ของวันนี้ครับ ของวันนี้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ นี่ครับ เอา มาเบิ่งครับ มาดูครับ มาดูของพระอาจารย์นิรุตครับ อาจารย์นิรุตมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ ของอาจารย์นิรุตมาแล้วครับ สวยงามมากครับ วันนี้ครับ วันเดียวกันครับ ของอาจารย์นิรุตครับ วัดเดียวกันครับ ทางช่องดงนาเพลิน ติดตามช่องดงนาเพลินให้ด้วยนะครับ 71 72 72 71 12 อย่าลืมนะครับ แล้วก็กัน 11 13 73 อย่าลืมนะครับ เอา นี่นะครับ เหมือนกันนะ ของพระอาจารย์นิรุตนะครับ ดาวมีหยังลูก เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วนี่ อย่าลืมนะครับ แล้วมาดูครับ ของอาจารย์นิรุตเสร็จแล้ว มาดูของวันที่ 1 ด้วยครับ วันที่ 1 ก็มีครับ ครับ วันที่ 1 ก็มาแล้วครับ ครับ ชอบนะครับ วันที่ 1 ครับ มาแล้วครับ แล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่ครับ มักบ่ครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ ชอบนะครับ อย่าลืมว่าทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นครับ นี่นะครับ ที่ 1 ครับ อ่ะ มานี่ครับ ของพระอาจารย์นิรุตวันที่ 1 ครับ อย่าลืมนะครับ มีด้วยครับ ข้างล่างครับ นี่ครับเด้อ นี่ครับ ของพระอาจารย์นิรุต 1 ธันวาคม ห่วย 67 บ่แม่นบ่ เขียน 66 <laughs> 01 08 ครับ กันครับ 01 08 7178 ครับ 78 88 18 ครับ สามตัว 767 โอ้ 767 ครับ นะ ฝันครับ ฝันเน้นๆ ของพระอาจารย์นิรุตครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เอาครับ มาเบิ่งครับ ดูวันที่ เมื่อวานก็เข้าครับ เข้าสองรอบสามรอบนะครับ เมื่อวานนะครับ 22 ครับ อ่ะ ดูวันนี้เต็มๆ ไปเลยครับ โอ้ย เป็นหวัด หันใจอึดอัดครับ เป็นหวัดมากเลย เป็นหวัดมากเลยครับ เอ้า วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ดาวไปหาลูก ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ ดูกันเต็มๆ เลยครับ เขียนเลยครับ เขียนเอาไว้นะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ฮานอยมัดรวม ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ครับ อย่าลืมนะครับ ฮานอยมีห้านะครับ มีห้าอย่าง แล้วก็ลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์ ลาวสามัคคีครับ อย่าลืมนะครับ มาดูของพระอาจารย์นิรุต ของพระอาจารย์นิรุตมี 2 วันนะครับ ลงท้ายนี้ขอให้มีความสุขความเจริญครับ ของพระอาจารย์นิรุตมีสองอย่างครับ มีความสุขความเจริญ สุดท้ายนี้ปีใหม่แล้ว ขอให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบาน โอบอ้อมอารีด้วยกันครับ นะครับ ข้างล่างเป็น 12 ครับ เป็นของอาจารย์นิรุตด้วยครับ ทั้ง 2 วันครับ วันที่ 31 กับวันที่ 32 วันที่ 1 อยู่ข้างล่างครับ วันที่ 31 อยู่ข้างบนครับ อย่าลืมนะครับ ของพระอาจารย์นิรุตมี 2 วันด้วยครับ นี่นะครับ ครับ นี่ ขอให้มีความสุขความเจริญ การงานก้าวหน้า